ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเดินหน้าบุกเข้าสู่ตลาดประเทศไทย ด้วยการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี โดยเปิดราคาแบบ shock price เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเศษ ผลก็ปรากฏว่าคิวตัวเลขการจับจองพุ่งขึ้นไปทะลุเกินกว่า สามพัน คันไปแล้ว นับเป็นความสำเร็จอย่างแท้จริงของ Zontes ในการกลับมาทำตลาดเมืองไทยอีกครั้ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า Zontes จะสามารถทำสถิติตัวเลขการจับจองที่ได้มากมายขนาดนี้ จากจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ Zontes วางแผนการขายไว้ระหว่าง สองร้อย ถึง สี่ร้อย คันต่อเดือน แต่ผลการตอบรับนั้นมากมายกว่าที่คาดคิดไว้อย่างมาก ผมเชื่อว่าวันนี้ Zontes ต้องมีการปรับแผนครั้งใหญ่ มีคุณผู้ชมบ่นกันเข้ามาครับว่า ต้องรอกันนานหลายเดือน เกรงว่าอาจต้องรอกันถึงต้นปีหน้า ก็เลยบ่นกันเข้ามาหลายคนครับว่าทำอย่างไร Zontes จึงจะสามารถส่งมอบรถได้เร็วขึ้น มีความเป็นไปได้สูงครับที่ Zontes จะต้องมีการสั่งรถจากประเทศจีนที่เพิ่มมากขึ้น ให้เพียงพอต่อการจำหน่ายในประเทศไทย เพียงแต่ว่าการวางแผนผลิตนั้นไม่ใช่ว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลย คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เพียงแต่ว่าจะเร็วขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน เอาไว้มีโอกาสเจอเจอกับทางผู้บริหารของ Zontes ผมจะถามให้อีกครั้งหนึ่งครับว่า คิวการส่งมอบรถมีการปรับแผนรวดเร็วขึ้นมามากน้อยแค่ไหนอย่างไร มีบางคนสงสัยครับว่าสเปครถที่ส่งมาขายเมืองไทยนั้น มีการปรับลดสเปคลงไปหรือเปล่า เพราะว่าราคาถูกกว่าประเทศอื่นๆ จากคลิปที่ผ่านมาผมได้รายงานข่าวให้ทราบไปแล้วครับว่า ราคาของ Zontes ในเมืองไทยถูกกว่าต้นทางที่ประเทศจีน เปรียบเทียบราคาที่มาเลเซีย ซึ่งขายรุ่น สามห้าศูนย์ อี สองแสน บาทมีทอน สี่ร้อย ส่วนราคาที่ยุโรปก็ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสนสองหมื่น บาท ที่อเมริกาก็เช่นกันครับ ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ส่วนที่บราซิลแพงกว่าใครเพื่อนถึง สองแสนสามหมื่น บาท บางคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสเปคของเมืองไทยถึงมีราคาที่ถูกกว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สเปคของรถมอเตอร์ไซค์ทุกประเทศเหมือนกันหมดครับ แต่อยู่ที่การเจรจาทางธุรกิจ รวมถึงอยู่ที่การวางแผน การวิเคราะห์ตลาด วิเคราะห์ราคาที่คิดว่าจะขายได้ในเมืองไทย ถ้าคิดราคาตามปกติ อาจต้องขายรุ่น สามห้าศูนย์ อี ประมาณ สองแสน บาท บวกลบ ก็มีคำถามว่าแล้วมันจะขายได้มากน้อยแค่ไหน หรืออาจจะขายไม่ได้เลย ดังนั้นผู้นำเข้าต้องวิเคราะห์ให้ได้ครับว่า ราคาที่เหมาะสมที่เป็นไปได้ ควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วคุยกับต้นทางก็คือบริษัทแม่ ถ้าอยากแจ้งเกิดในเมืองไทย ต้องมีการวางแผนให้ดีในเรื่องของราคา จากการสอบถามทางผู้บริหารของ Zontes ในเมืองไทย ยืนยันครับว่า กำไรต่อคันน้อยมาก แต่ก็ต้องยอมครับ เพราะต้องการแจ้งเกิดในเมืองไทย ท่ามกลางคู่แข่งขันยักษ์ใหญ่อย่าง Honda และ Yamaha ถ้าวางราคาแพงกว่าเขาไม่ต้องขายอย่างแน่นอน หรือวางราคาเท่ากับเขาก็ขายได้ยาก มีอย่างเดียวคือต้องวางราคาให้ถูกกว่า และถูกกว่าเท่าไหร่ถึงจะขายได้ดี วันนี้พิสูจน์แล้วครับว่า Zontes ประสบความสำเร็จกับการวางตำแหน่งของตัวรถ วางตำแหน่งของราคา ได้ลงตัวเหมาะสม โดนใจแฟนคลับชาวไทย มีบางท่านสอบถามถึงรุ่น สามหกแปด จี Big Scooter ในแบบ Adventure Touring ที่ทุกท่านกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้ มันเพิ่งเปิดตัวเข้าสู่ตลาดที่ประเทศจีน ผมบอกไปแล้วครับว่า การเปิดตัวในเมืองไทยอย่างเร็วสุดก็คือ ปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คืออย่างเร็วสุดแล้วนะครับ ถ้าอย่างช้าก็คือต้นปีหน้า มีบางท่านกลัวว่า การนำเข้าอาจต้องล่าช้าไปถึงกลางปีปลายปีหน้าหรือเปล่า เพราะขณะนี้ยอดจับจองของรุ่น สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี ยังมีอยู่มาก และยังส่งมอบไม่ได้เลย การเปิดตัวของ สามหกแปด จี ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นในปลายปีนี้ ตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องของการผลิตและการขาย ถ้าโอกาสมาขนาดนี้แล้ว Zontes ยังล่าช้า ไม่ตีเหล็กตอนร้อน ก็คงจะไม่ใช่ผู้บริหารมืออาชีพ โอกาสกำลังมาต้องรีบคว้าเอาไว้ครับ โดยเฉพาะรุ่น สามหกแปด จี มอเตอร์ไซค์ big scooter อีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะมีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มใหญ่ๆ ที่อยากได้ความเปลี่ยนแปลง อยากได้ความแตกต่าง บางคนกลัวว่าราคาจะพุ่งทะลุเกินกว่า สองแสน บาทหรือไม่ แน่นอนครับ ถ้าเป็นการนำเข้าแบบปกติ หรือวางราคาแบบปกติ ราคาของมันจะพุ่งทะลุเกินกว่า สองแสน บาทอย่างแน่นอน แต่เนื่องจากว่า สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี วางราคาเอาไว้ดีแล้ว พิสูจน์แล้วว่านี่คือจุดที่เหมาะสม ดังนั้น สามหกแปด จี ก็จะมาในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป ไม่ถึง สองแสน บาทอย่างแน่นอนครับ และผมก็เชื่อว่าราคาของมันจะไม่แพงไปกว่า Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ Zontes จะวางราคาถูกกว่าเท่าไหร่ นี่คือคำถามที่น่าสนใจมากกว่าครับ จุดเด่นของมันก็คือว่ามันมี Upside Down มีล้อซี่ลวดแบบแทงข้าง พร้อมยาง tubeless มีกล้องวิดีโอหน้าหลัง และมีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ สามร้อยหกสิบแปด ซีซี กำลังเครื่องยนต์ที่เหลือเฟือ ผมเชื่อว่าถ้าเปิดราคามาสวยๆ ยอดจองถล่มทลายอีกอย่างแน่นอนครับ มีบางท่านสงสัยครับว่า ที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้ว รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง จี จะไม่มีการนำเข้ามาในเมืองไทย ก็เลยรู้สึกเสียดายว่าน่าจะมีการนำเข้ารุ่นนี้ เพราะอยากได้เครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า แผนการนำเข้า ห้าศูนย์หนึ่ง จี ผมยังไม่ได้ยินจากปากผู้บริหารของ Zontes แต่มีกระแสข่าวที่เมืองจีนว่ากำลังพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ สองสูบเรียง ห้าร้อย ซีซี ซึ่งคาดว่ามีความน่าสนใจมากกว่า และอาจจะเปิดตัวเร็วกว่าที่หลายคนคาดคิด ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า อาจจะมีการเปิดตัวที่งานในยุโรปและในเมืองจีน จากนั้นการเปิดตัวที่เมืองไทยก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ มีบางท่านที่อยากได้รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง จี ขอให้ผมช่วยผลักดัน ช่วยบอกกล่าวกับทางผู้บริหารของ Zontes ว่าอยากให้มีการนำเข้ารุ่นนี้ เอาเป็นว่า โอกาสหน้า ถ้าผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของ Zontes จะสอบถามเรื่องของรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง จี อีกครั้ง ว่าจะมีการนำเข้าด้วยหรือไม่ ในอนาคตอันใกล้นี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ